ครับสวัสดีครับนี่ครับ ช้อนปลากัดป่า แก้มแดงภาคกลางปทุมนะครับแหล่งอำเภอธัญบุรีนะครับนี่ครับ ช่วงแรกก็เจอตัวเลยครับแต่ตัวไม่ใหญ่ครับลูก นี่ตัวเมียนะครับปล่อยครับ อันนี้บรรยากาศดีครับเย็นๆ ดูว่าวันนี้จะเจอตัวใหญ่กันนะครับ เบลเลอร์ครับ ทับทิม มันมีลูกปลากัดตัวหนึ่งครับ ต่อครับ แหล่งเดิมครับแหล่งตัวสวยครับเอาไปขึ้นเหลี่ยมครับ ครับตอนนี้ช้อนมาแป๊บหนึ่งไม่ได้ถ่ายครับเจอตัวแล้วครับ เป็นตัวเมียนะครับตัวใหญ่ด้วยครับตัวนี้ดูครับทุกท่านครับ ดูครับทุกคนดู ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย นี่ครับเก็บครับ เจอแล้วครับดูตัวไม่ใหญ่นะครับปลารุ่นเล็ก โอครับตัวนี้ ดูครับ เดี๋ยวไปฟ้องให้คุณครับสวยตัวนี้ตัวผู้ชัดเจน โอ้ยครับเก็บครับ ไปต่อครับ ครับขอผมช้อนนะตอนนี้ฝนจะตกครับต้องรีบครับ เจอครับทุกคนไม่ถ่ายอีกแล้วครับดูครับ นี่ครับดูตัวนะครับ นี่ครับ แดงมากครับ โอ้ยหมดครับ นี่ครับ ดูตัวครับ หางโพด้วยครับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูตอนฟอร์มเดี๋ยวครับ ครับทุกคนครับไม่ได้ถ่ายครับช้อนมาจากตอนแรกอยู่ฝั่งครับย้ายมาฝั่งนี้นะครับเอาจากนู้นมานี่นี่ครับเจอวอกครับไม่ได้ถ่ายครับ นี่ให้ดูตัวกันครับ ดูตัวครับโอ้โหใหญ่มาก น่าจะปลาคางเปียครับตัวเนี้ย แก่เลยครับดูตัว แดงนะครับดูครับ ขอเก็บไว้หน่อยครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายวอร์ดให้ดูวอร์ดน่าจะยังอยู่ครับ นี่นะครับวอร์ดดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เราจะไม่มายุ่งกับเขานะครับเพราะมีไข่เราจะปล่อยครับไป เอาแต่ตัวครับปล่อยไข่ให้มันโตนะครับ โอเคครับไปกันต่อครับ ผมไม่เจอมองเห็นพอดีเลยไม่ได้ถ่ายไม่รู้ว่าวอร์ดอะไรช้อนกันเลยตกใจครับ นานทีจะเห็นวอร์ดนะครับ เป็นไงครับเราช้อนไม่ค่อยจะเจอเห็นเจอลูกไม่ใช่แบบ เจอครับแต่ตัวไม่ตัวเล็กตัวผู้ครับแดงจริงครับ ดูครับ นี่นะครับ ปล่อยครับ ไปกันต่อครับ โอเคครับเจอแล้วครับ เนี่ยจากไม่ถ่ายตรงนั้นมาไม่ถึง3จ้วงครับดูครับเจอจากวอร์ด ผมไม่เห็นวอร์ดด้วยครับตัวครับ ดูครับทุกคน ใหญ่มาก ดูตัวครับ สนใจทักสอบถามได้เลยนะครับ โอ้หางขาดด้วยตัวนี้ อย่าไปฟอร์มได้ครับ ดูตัวหน่อย ดูครับ นี่ครับดู นี่ครับดูตะเกียบเขาไง ใหญ่มากครับเก็บครับเก็บ ไปกันต่อครับได้จากวอร์ดเลยครับผมไม่เห็นวอร์ดครับช้อนไปเพิ่งเห็นวอร์ดครับแตกเลย ใหญ่มาก เจอครับแต่ตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กเยอะครับ นี่เราเจอวอร์ดด้วยครับนี่ครับฟอง ตรงนี้ครับ ไม่รู้จะใช่วอร์ดไหม ใช่เลยครับ นี่เจอแล้วครับ แต่ตัวผู้ไม่ใหญ่ไม่ใช่ตัวเมียนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่โอเคได้ครับเอาไปฟอร์มขุน ไม่นานครับ นี่ครับ ครับเก็บครับเก็บ ครับเจอแล้วครับตัวใหญ่ ไม่ถ่ายนี่ครับแต่ช้อนจากนั้นมาครับเนี่ย นี่ครับตอนนี้ก็เจอตัวแล้วครับ ตัวใหญ่ครับ ไปไหนแล้ว อันนี้ครับ ผมไม่เห็นนี่ครับเนี่ยเห็นตัวไหม โดงลายด้วยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับทุกคนดูครับผู้ชมดูครับนี่กระโดงลายมากครับตัวนี้ แจ๋วครับแจ๋วสุดยอด นี่ครับเก็บครับเก็บอีกหนึ่งแต้ม ไปต่อครับ แล้วไม่ถ่ายเจอครับตัวใหญ่ โอ้โหนี่เป็นไงครับชัดเจน ใหญ่ครับตัวนี้สนใจเอาไปเลี้ยงได้ครับตัวนี้ ผมให้เลย50 20 บาทตัวนี้ขอแค่ค่าส่งครับใหญ่มากมากิน ครับจะกลับแล้วครับเจอตัวเมียตัวใหญ่อีกหนึ่งตัวครับดูครับ มีขายนะครับมีจำหน่ายนะครับตัวผู้ตัวเมีย ไซส์เล็กตัวใหญ่ตัวผู้ตัวเมียมีหมดเลยนะครับสนใจทักสอบถามได้ที่เพจปลากัดป่าธัญบุรีนะครับ มาอีกหนึ่งตัวครับไม่ได้ถ่ายเลยครับไม่มีเวลาครับรีบครับตอนนี้ฝนจะตก นี่ครับตัวผู้ชัดเจนนะครับ แก้มแดงภาคกลางนะครับปทุมแหล่งอำเภอธัญบุรีนะครับ หางขาดนิดหน่อยครับเดี๋ยวไปฟอร์มให้กวางครับ ดูตัวครับนะครับสุดยอด โอเคครับเก็บครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนหลังฟอร์มเลยนะครับ ครับเจออีกหนึ่งแล้วครับผมไม่ได้ถ่ายครับ นี่ครับดูนะครับ แน่นอนครับ ผู้ชัดเจนครับตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะดูครับถ้ารุ่นๆอ้วนเลยครับ ชายน้ำตะเกียบคือแบบ สวยครับ แดงครับตัวนี้ เก็บครับเดี๋ยวไปดูกันตอนฟอร์มครับ เหนื่อยครับโอเคครับเจอตัวแล้วครับได้จากวอร์ดครับ วอร์ดน่าจะแตกไปแล้วครับนี่ครับไม่ได้ถ่ายครับ นี่ครับดูครับ โอเคได้เป็นคู่ สวยงามครับทุกคน นี่ครับตัวผู้ แดงๆเขียวครับ สุดนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเมียครับคู่เขานะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับตัวผู้ หางขาดที่หน่อยครับ เดี๋ยวจะไปหมักเอาได้ครับ สนใจทักสอบถามได้เลยนะครับที่เพจปลากัดป่าธัญบุรีนะครับเดี๋ยวเราจะ ทิ้งชื่อเพจไว้ท้ายคลิปเลยนะครับ โอ้ นี่ครับดูตัว รู้สึกว่าจะโผล่นะครับตัวนี้ รอลุ้นตอนฟอร์มนะครับนี่ครับ ครับขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับ โอเคครับไปกันต่อครับถ่ายให้ดูดีกว่าตอนนี้ โอ้ดูออตัวเบลเลอร์ ครับมาอีกหนึ่งตัวครับมาแล้วตัวผู้ชัดเจน รู้สึกว่าน่าจะหางโพนะครับตัวนี้ดูครับดูหางโฟกัสที่หางครับ ดูตัวเขานะครับ นี่ครับ ดูครับตัวกระโดงน่าจะกระโดงลายนะครับตัวนี้ นี่ครับกระโดง โอเคครับเก็บครับ